เราจะมาหาแมงมันกันครับวันนี้ เปลี่ยนเมนูนะครับ ดูว่าจะได้ไหมครับแมงมัน เราไปดูหมายกันนะครับ ถึงหมายแล้วนะครับ นี่ครับ หมาย อุปกรณ์
ดามสั้นเยอะ
อุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันนะครับ
มันก็บกมันยังตัดเปิ้นกันนี่
หัก
โอ้ ขุดก่อนเลย
นี่ครับ อุปกรณ์เรามีจอบกับนี่ครับ
สีแปลงด้าม ด้ามสีสั้นแกะได้
จะมาดูการตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน ไม้เราออกตรงนี้นะครับ หมาย มันอยู่ในรูนะครับ จะมาขุดกันนะครับ
เปิ้นหื้อเขาป่ากันเดียว ไปดิ
ไม่ให้ครับ